แมลงตัวนั้นตัวนี้มีเยอะมากมายดูไปก็รักรักมันทุกตัว แมลงไม่เหมือนมนุษย์มนุษย์หลายใจพอลองไปรักแล้วเราเวียนหัว แมลงตัวนั้น
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการผู้หญิงอยากสวยค่ะวันนี้เรามาสไตล์ใหม่
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ สไตล์ใหม่เป็นไง
อมิตาไหม กางเกงยีนเกี่ยวกันไหม
กระฉับกระเฉ ง เป็นผู้หญิงแบบว่า
เออ ทันไหมกับแมลงตัวนั้นตัวโน้นเนี่ยเออ
ทานตอนนั้น ตอนนั้นอยู่ป ห้า
เหรอไอ้ยะฟังแล้ว
อืม เด็กอยู่เลย
ดิฉันจำไม่ได้ ถ้าอยู่ปห้าใช่ไหม
ใช่
ดิฉันอยู่ปหก
แค่นี้แหละ
<laughs> ไปไม่ถูกเลยใช่ไหม
เอออมิตาทัทยัง
เออ เขาแต่งงานแล
ตอนนี้มีข่าว้ดีรู้สึกแบบว่ายินดีกับคุณอมิตาทัทยังนะคะได้
ว ก็
ได้มีชีวิตคู่สักที
อ้าว
ไม่คือเมื่อก่อนเขาก็แบบว่าเป็น boyfriend girlfriend กันเฉย
แต่ว่าน้องเขาก็เรียกว่าอะไรนะถ้าเกิดว่าแต่งกับคุณหมอน่ะดีแล้วเพราะว่าน้องเป็นไทรอยด์
ๆใช่แต่รู้สึกว่าจะหายแล้วเขาไปรักษาอยู่เอ่อประเทศรู้สึกจะประเทศเอ่อเอ่อต่างประเทศใช่ค่ะ
แต่ ต่างประเทศเลยใช่ไหม แต่ก็บวมกลับมาเนาะ
มันจะเป็นเขาเรียกว่า
ไทรอยด์เป็นพิษจะบวมค่ะก็เมื่อไหร่จะลดก็ไม่รู้นะแต่ทาทาเขาก็หุ่นนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วนะ
ใช่ค่ะใช่ เขาอวบอวบเขาจะแบบนะเจ้าเนื้อนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่
อ่า ไม่ไม่เจ้าเนื้อหรอกอ้วน
ขึ้นเวทีก็สุดฤทธิ์เหมือนกันนะคะเห็นหุ่นอย่างนั้นโอ้เอวเป็นเอวสะบัดโอ
อืม บ่อย่านบ่ย่าน้อืมตะโพกเป็นตะโพก
อืม สะโพกเป็นสะโพกขาเป็นขา
ยิ่งกว่าทอร์นาโด อืมขาเป็นขาแขนเป็นแขนพุง
ถ้าแขนเป็นขานี่เป็นไง
พุงพุงเป็นพุง
ไม่มีค่ะคุณผู้ชมไม่มีนะคะ
อันนี้ทาทายังเกี่ยวไหม รู้ว่าจะกลับก็มาแถวนี้แล้วนะ
อ่ะคุณพี่เดี๋ยวพูดย้อนหลังประวัติเขานิดนึง
อ่า เออ
ทาทายังเขาชื่อมีชื่อจริงว่าอมิตามารียัง
อืม
อ่าเป็นนักร้องนักแสดงนางแบบชาวไทยอเมริกันนะคะมีผลงานอัลบั้มแรก คืออมิตาทาทายังเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ค่ะ
เกิดหรือยัง
บอกแล้วเราเกิดสองเจ็ด สิบปีสิบเอ็ดปี <laughs> อัลบั้มดังกล่าวก็ประสบความสำเร็จอย่างสูงคุณพี่
ที่นี่ ก็
สามารถ เอ่อเขาเรียกอะไรสร้างรายได้
ร้านชุด
มียอดอ๋อภายในห้าเดือน
ตอนนั้นก็เป็นเป็นเป็นเทปอยู่สมัยก่อน
เทปคาสเซ็ตหมุนจำได้ไหมใช้ต้องใช้ดินสอ
อืม ใช่ต้องหมุนหมุนหมุนเวลาค้างเราก็ใช้ดินสอหมุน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 สมัยนี้น้องเคยเห็นไหมไม่รู้
ทัน เด็กๆสมัยนี้ต้องซื้อเก็บไว้
ยัง มีเห็นไหม
ให้น้องดู
ยังมีขายอยู่นะต่างจังหวัดนะยังดิฉันยังเห็นทรานซิสเตอร์
อ่า
ไม่ไม่ใช่ดิฉันเห็นเองนะดิฉันคุยกับแม่บ้านแม่บ้านบอกว่าที่บ้านยังทรานซิสเตอร์อยู่ฮะ
ก็ ทรานซิสเตอร์คุณพี่มีราคานะคะตอนเนี้ยทรานซิสเตอร์เนี่ย
อืม กลายเป็นของหายากใช่ไหม
เออก็เป็นของมีราคาคุณเออื
เหรออ ม
แล้วก็เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะได้ออกอัลบั้ม I Believe ค่ะซึ่งมีซิงเกิลแรกคือ Six Sexy
Naughty
Naughty
Bitchy
Bitchy ทาทาได้รับรางวัลต่างๆมากมายส่วนปัจจุบันนี้ก็ได้เข้าพิธีแต่งงานไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่ที่ กับพี่หมอนะดิฉันที่ที่หัวเราะเมื่อกี้น้ำลายกระเด็นมันข้ามฟากมาเลยนะ
กับคุณหมออา Bitchy
<laughs> อย่ากินน้ำเยอะนะวันนี้
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรเอฟเฟกต์กระเด็น
เอฟเฟกต์กระเด็นเออนะมาเล่าเรื่องกันกว่าดีกว่ามะ
อ่า มีเรื่องอะไรคะ
มีประโยชน์นะของดิฉันมีประโยชน์วันนี้ไม่ไม่ทะลึ่งไม่ตึงตัง
อ่าเป็นผู้หญิง
อืม
เป็นผู้หญิงสวยค่ะเป็นผู้หญิงสวยมีเกร็ดความรู้ให้ฝากคุณผู้ชมด้วย
อืม มามาดูเรื่องเรื่องเรื่องนี้ดีกว่านะมีเรื่องงานวิจัยเรื่องโรคมะเร็งในคนไทยตอนนี้นะคะต้องบอกว่าไทยเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียไปแล้วเกิดจากการทานอาหาร หลายอย่างด้วยกันนะคะแต่ว่าอันนี้ข้อมูลไม่มีค่ะไม่มีการยืนยันนะคะมีแต่ว่าการ forward ไปกันในเมลนะคะก็คือ หนึ่งกินเนื้อย่างปิ้งย่าง
อือหือ
สองกินอาหารกะทิค้างคืน
ค่ะ
ที่มีเนื้อสัตว์ประกอบเช่นแกงเขียวหวานแกงเผ็ดเนื้อสัตว์จะทำปฏิกิริยาก่อสารมะเร็งถ้าเกิดกินไม่หมด
อือหือ ค่ะ
อย่าเก็บไว้มาอุ่นอันตรายมาก ถ้าซื้อมากินก็ต้องหมดในวันนั้น
อือหือ
เอ๊ะรู้สึกว่าเราจะจนกันเยอะนะถ้าอ่านข้อนี้
ทำไมคะ
อีกข้อหนึ่งกล้วยแขกเลิกกินเลยแป้งในกล้วยแขกทำปฏิกิริยาเกิดสารก่อมะเร็งรองลงมาก็คือปาท่องโก๋แล้วก็ขนมครกเลี่ยงได้ก็อย่ากินไปเลยโดยเฉพาะกล้วยแขก
เพราะของทอดใช่ไหม อืม เนื่องจาก
สารก่อให้เกิดมะเร็ง
จากแป้งเหรอคะ
อื
หรือจากน้ำมัน
มเขาไม่บอกนะเธอ <laughs> เขาก็ forward กันมาแล้วก็ผัดผักค้างคืนกินไม่หมดจงทิ้งอย่าเก็บนี่ดิฉันว่าต้องเกิดเป็นลูกเศรษฐีแล้วล่ะ
อืมแต่จริงๆแล้วเราเราคิดว่า ไม่ไม่ก็คือคุณพี่ถ้าสมมติว่าอย่างต่างประเทศเนี่ยอย่างอเมริกาตอนนั้นบีมเคยเคยไปอยู่ที่อเมริกาใช่ไหมคะ
อืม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 
อ่ะอย่างบ้านเรา บ้านเราเนี่ยถือว่าเป็นอากาศร้อน
อืม
อาหารที่ค้างคืนเนี่ยมันมีโอกาสเสียง่ายแต่ว่าด้วยความที่คนไทยเรา
อ่า
ประหยัด
อ่า
<laughs> มีอาหารเหลืออะไรอย่างเงี้ยก็จะใส่ก็จะ
จะใส่กระปุกอ๋อใช
อาใส่ตู้ตู้กับข้าวปิด่ฝาไว้เฉยๆแล้วตื่น่เช้าค่อยมาอุ่นแต่จริงๆแล้วมันไม่ถูกสุขลักษณะค่ะคุณพี่จริงแล้วควรจะใส่ภาชนะแล้วก็แช่ฟิตไปเลยแล้วจะกินอีกทีก็
ใช อืม อืมอืม ตอนเช้า
ค่อยเอามาอุ่นใช
แต่จริงๆต่างประเทศเขาใช้ตู้เย็นแบบว่าโดยเฉพาะเนื้อเขาก็ฟรีซนะ
่ ถูก
ฟรีซเป็นน้ำแข็งเลยแล้วก็ค่อยมาหั่นแต่ว่า
ถูกค่ะ ฮะก็มาละลายน้ำแล้วก็
มันไม่สะใจนะบ้านเราอร่อยกว่า
เออ มันมันก็ต้องวิถีชีวิตเขาเป็นแบบนั้นไงคุณพี่คือซูเปอร์มาร์เก็ตนี่ห่างจากบ้านมากเขาคือเขาไม่ได้แบบมีเซเว่นเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเออ
อืม อ่า ไม่ได้มีเออใช่เขาบอกแล้วว่าเมืองเมืองไทยน่าอยู่ที่สุดแล้ว
วัน วันวันหยุดวันอาทิตย์อย่างเงี้ยก็ก็ซูเปอร์มาร์เก็ตก็ปิดไม่ได้ไม่ได้ขายตลอด
อืม อืม เขาไม่ได้เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่เหมือนคนไทูยกินกินเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ
ถ ก ถูกค่ะ
ถ้ามีชั่วโมงที่ยี่สิบห้านี่ก็คงไป
สี่สิบแปด สี่สิบแปดชั่วโมง
คนไทยได้สี่แปดชั่วโมงกินไม่หยุดนะ
อ่า
อืมแต่ก็ถามว่าเชื่อไหมก็ทานได้นะคะแต่ว่าอย่าทานบ่อยเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเกิดไม่ทานเลยโอ้โหหลายข้อเหลือเกินที่บ้านตังก็ไม่มีเดี๋ยวมามาเออมาว่ากันอีก
แต่ อืม หรือว่าหรือว่าเราก็ต้องเก็บให้ดีแช่ให้ให้ให้ดีอะไรอย่างนี้ดีกว่าไหม
ก็ คนไทยนิสัยเสียเหมือนที่อย่างอย่างที่เธอบอกเวลาเอาแกงใส่ถ้วยกินเหลือปั๊บใส่ตู้เย็นเลยสารทำความเย็นมันอันตรายแต่ถ้าเกิดเราแรป
อืม
หรือว่าใส่กล่องให้เรียบร้อยแล้วก็ให้อุณหภูมิความเย็นที่เพียงพอ
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่ไม่ใช่ตู้เย็นไม่มีที่ยัดแล้วยัดเข้าไปแล้วตู้เล็กนิดเดียวความเย็นไม่พอก็ไม่ได้ขอขอให้เป็นความเย็นที่โอเคแล้วกันนะคะเพราะว่า
ถูก ใช่ค่ะ
ยังไงก็ถ้าเกิดว่างดกินทั้งหมดอย่างที่เขา forward มาเนี่ยก็แย่เหมือนกันนะชีวิตนี้ไม่ใช่อะไรนะ
อืมใช่ค่ะ
มันไม่มีก็ผัดผักมื้อเดียวแล้วก็ทิ้งเลยเนี่ยโอ้โห ชีวิตนี้ก็จนไปหนักเหมือนกันนะค่ะนี่ก็คืออย่างหนึ่งนะ
นะ ใช่ค่ะ อืม บทเบรกหมดเบรกหรือยังคะ <laughs> ฉันก็มองหนะ
วันนี้มองหน้ากันสองคนอ่านะคะ
อ่าอ่าเบรกหน้าคุณพี่คะ
ค่ะ
อ่ามีสัมภาษณ์คุณโบ๊ทธาราธิพานะคะแล้วก็เคล็ดลับเติมสีสันให้เรียวปากดูธรรมชาติค่ะสักครู่ค่ะ
ค่ะ
Doom, doom, come light my fire. Doom, doom, let me take you higher. Doom, doom, I wanna feel that burning. Doom, doom, it's a wild emotion.
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือนทั่วประเทศ
ค่ะ
ค่ะช่วงที่สองของรายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะเป็นไงเบรกนี้เอาสิ่งดีๆมาฝากใช่ไหม
ทำให้ปากดูเรียวปากดูมีสีสันโดยลืมบอกไปว่าโดยไม่ต้องงอลิปสติก
ทำไงอ่ะ หยิกไหม มันก็ขึ้นสีเลื่อนไง
ตบปากตัวเอง
อะไรประมาณนี้อ่ะ
อ่ะข้อหนึ่ง
อืม
ผงเครื่องดื่มรสอร่อยเติมสีให้เรียวปากคุณพี่ผงเครื่องดื่มอะไรคะเนี่ย
อืม เขาไม่บอก
ผงเครื่องดื่มเหล่านั้นแหละที่จะช่วยเติมสีสันให้ริมฝีปากของคุณ
เอลบูบอย
ได้อ่าถูกต้อง
อืม
เริ่มจากทำให้ทำนิ้วให้เปียกชุ่มแล้วจิ้มลงไปที่เครื่องดื่ม
อ่าอืม
อ่าแล้วจากนั้นก็นำมาถูริมฝีปากเบาๆให้ทั่วจนเกิดจนกว่าผงเกล็ดเหล่านั้นจะละลายหายไปหมดเอ๊ะอันนี้รู้สึกว่า
อืม
จะทรมานเกินไปนะ
อื ไม่จริงๆแล้วผู้ชายก็มีวิธีดิฉันเคยแอบเห็นทั้งกิ๊กทั้งแฟนเอ๊ะเอายังไง
น้ำอุทัย
<laughs> ไม่ไม่ใช่น้ำอุทัยก็คือถ้าเกิดว่าเราเราไม่มีอะไรเลยใกล้ตัวเนี่ยน้ำแดง
ก็เนี่ยเฮลบูบอยไงคุณพี่
กิน กินเสร็จแล้วก็ไม่ก็กินน้ำแดงแล้วก็จะประมาณไอ้ปากหล่ออะไรไม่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 รู้จะหล่อประมาณไหนนะดิฉันก็
แดงๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่อันนี้เขาไม่ได้บอกว่าให้ดื่มคุณพี่เขาให้จิ้มไปแล้วมาถู เฮลบูบอยเนี่ย
ก็ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าถูแบบทรมานก็ไม่ท่องหรอกเธอ
เออ ก็ก็กินมันก็แดงเนาะ
โอ้
เอาข้อที่สองคุณพี่คะบีทรูท
อะไรนั่นน่ะ บีทรูทหรือบีทรูท
บีทรูทค่ะผลเป็นผลไม้ตัวบีทรูท
ที่ฉันไม่รู้จักเอา
บีทรูทให้ปากแดงละเรื่อ โดยการเหมือนกันนำบีทรูทมาอบหรือปิ้งประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ นาที
ค่ะ
จะยากไปไหนนานไปนะทาลิปสติกก็ง่ายละ
อืมอืมอืม
จากนั้นทิ้งให้เย็นแล้วค่อยนำมาถูริมฝีปากค่ะเพียงเท่านี้ก็จะได้สีปากแดงระเรื่อเป็นธรรมชาติถ้ารู้สึกแห้งไปหน่อยก็อาจจะทาลิปมันหรือลิปบาล์มทับอีกทีก็ได้
ดิดิฉันว่าช่างเหอะ <laughs> ลำบากเหลือเกิน
อื มเออจะทำให้มันลำบากไปไหนเนี่ย
สามสิบถึงห้าสิบนาที
อีกตัวหนึ่งคุณพี่คะตัวนี้คุณพี่ชอบกินหรือเปล่า
อืมอะไร เชอรี่เฟรชลูกสดใสลูกเชอรี่ใช่ไหม
อืมเชอร์รี่ค่ะลูกเชอร์รี่สด
กิน กินเยอะแล้วนะแต่ไม่เห็นมันจะแดงนะดิหรือว่ากลับไปกินใหม่เอาไปเอาไปทาใช่ไหม
ทาทา เอามาทาค่ะ
สีแดงกลับมาแล้วก็มาทาทั่วริมฝีปากริมฝีปาก
ค่ะ
ก็ผสมกับน้ำผึ้งหรือว่าอะไรปิโตรเลียมเจลลี่ขนาดนี้เลยเหรอกลายเป็น่ลิปกลอสสีแดงแล้วเลือดธรรมชาติ
เออ ใช
ริมฝีปากก็จะดูน่ารักเวอร์เดี๋ยวดิฉันจะกลับไปกินเจอรี่ใหม่แล้วก็นั่งถูครึ่งวัน
ไม่ไม่ไม่ ไม่ ถ้าถ้ากินเนี่ยมันคงจะไม่สีแดงอะค่ะคุณพี่มันคงจะหายไปหมด
อืม
<laughs> อันนี้ไม่ไหวไม่ไหวแพงด้วย
เธอก็แม่อ้าว
อ่ะปากสีทนทานด้วยทับทิม
ทับทิมนี้ไม่แพงนะ
ไม่แพงแต่จะกลัวจะเจ็บล่ะ
เอาส่วนไหนแล้วน้ำเหรอ
เออจากเม็ดไงคะใครที่ชอบกินทับทิมคงรู้ดีว่าน้ำทับทิมที่ออกมานั้นสีจะแบบว่าติดแน่นแล้วก็นานยิ่งกว่าอะไรดีลองใช้
ไหนเธอบอกว่ากินจากเม็ดเม็ดทับทิมทานได้ด้วยเหรอ
ก็เมล็ดทับทิมเราเคี้ยวไปแล้วมันจะมีน้ำไหมคะเมล็ดข้างในมันอะ
เหรอนี่ก็ให้เอาน้ำข้างนอกไม่ต้องเอาเมล็ดในในเมล็ดหรอก
ใช่ ไม่ใช่ในเมล็ดในเมล็ดมันจะมีเนื้อห่อหุ้มอยู่แล้วมันจะเป็นน้ำอันนั้นไง
อืมฉันว่ากินเอาในเมล็ดของทับทิมมันยังมีนะ
ไอ้ยา อะ ไอ้ยาอันนั้นก็ไม่มีน้ำนะคุณ นะเอ่อนิ้วจิ้มทับทิมสดนะคะจากผลแล้วมาทาให้ทั่วริมฝีปากเหมือนกัน
อ่า อืม
อืมทำให้ปากเหมือนทาทิ้น
อืม
อืมเพียงเท่านี้นะคุณก็จะดูอ่อนวะอ่อนยาวแบ๊วสุดๆไปเลย
ดูเหมือนทิ้น
อืมทิ้นทาปากอะค่ะ น้ำยาอุทัยอะพูดง่าย
ลำบาก เอออุทัยทิพย์ดีกว่าจบนะง่ายนิดเดียวเลยพกใส่กระเป๋าก็ไปใครอยากแดงก็ถูกันไป ไม่ต้องทำอะไรเลย
ๆหิวน้ำเทเทใส่น้ำแล้วก็ดื่มได้สุขภาพด้วยเออ
อืม แต่ดิฉันก็ไม่เคยทานนะ
ดิฉันเคยเมื่อสมัยแบบว่า
แบ๊วแบ๊ว
เมื่อสมัยแบบเด็กๆเอออะไรอย่างนี
มอต้นอะไรอย่างงี้มปลายจ้ริงๆน้องมอต้นมปลายไม่ต้องทำหรอกมันมันสีระเรื่ออยู่แล้วน้องทำอ่ะยิ่งปากดำจะบอกให้แต่ถ้าเกิดว่าน้องไม่ทำปล่อยให้เป็นธรรมชาติคุณจะเป็นคนที่น่ารักแบบธรรมชาติแล้วค่อยมาแต่งหลังจากที่จบมหก
เออ อืม อืม อืม
ลุยไปเลย
อุ้ยแต่เด็กเดี๋ยวนี้เขาแต่งคุณพี่
ตั้งแต่นู้นนะตั้งแต่อนุญาตให้ตัดผมสั้นเนี้ย
อืม แต่งเห็นแต่งเด็กมต้น
ดิฉันแยกไม่ออกนะว่ามอต้นหรือมอปลายแล้วบางทีเด็กเสียชีวิตง่ายทุกวันนี้นะ
นะ
อย่างหนึ่งเพราะว่า แต่งแบบแบบแบบพวกเราเนี่ยในรายการเนี่ยเราอยู่กันแค่ในรายการนะคะข้างนอกออกไปนี่ก็โดน
ค่ะ
สวาปาม <laughs> นะคะ
ออกไปข้างนอกเป็นไงคะแต่งหรือเปล่า
ไม่
ออกไปข้างนอกทำไงคะ
ถอดใหม่หมดค่ะใส่เฉิมเหมือนเดิมถอดรูปค่ะเช็ดนงเช็ดหน้าไม่มีใครจำได้ว่าโอ้นี่ใช่เหรอพิธีกรอะไรประมาณนี้อ่าไม่ใช่อ่าค่ะ
<laughs> ถอดรูป <laughs> อ่ะคุณพี่คะเรายังมีบทสัมภาษณ์
ของ
ขอเอ่อของ
น้องโบ๊ท
อืม
ธาราธิภาค่ะ
ทิพานะคะ
ครับวิธีดูแลรักษาสุขภาพในแบบของผมว่า น่าจะตั้งแต่เด็กแล้วครับเพราะว่าเป็นนักกีฬามาอยู่แล้วก็คงจะเป็นนอนให้เพียงพอกินอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือการออกกำลังกายครับ ก็ถ้าว่างก็แทบทุกวันเลยครับจะเป็นเช้าเย็นด้วยซ้ำครับถ้าเป็นแต่ก่อนจะเป็นว่ายน้ำครับจะไม่ค่อยวิ่งมากกว่าจะเป็นว่ายน้ำแล้วก็ฟิตเนสครับอาหารเสริมผมไม่ไม่ค่อยทานอาหารเสริมครับจะเป็นทานในแต่ละมื้อเนี่ยให้ครบมากกว่าครับผมเมนูสุขภาพน่าจะเป็น สลัดผักแล้วก็สเต็กปลาต่อด้วยโยเกิร์ตแล้วก็นมสดครับ ครับผมก็ช่วงนี้ครับมลภาวะแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเป็นพิษเยอะแล้วก็เราต้องเหมือนพัฒนาร่างกายแล้วก็ดูแลใส่ใจมันนิดนึงครับเพราะว่าถ้าเป็นอะไรมาเนี่ยมันก็จะรักษายากแล้วก็เราก็จะเจ็บป่วยทรมานเปล่าครับก็ฝากฝากกันช่วยรักษาสุขภาพตัวเองด้วยครับ
ค่ะอ่ะ
ค่ะดิฉันติดใจอ่ะ
อะไรคะ
นอกนอกเหนือจากโ